ตาลาวล้างศาลาใหม่ สวัสดีครับทุกคน มาเบิ่งอีตาลาวล้างศาลาใหม่ครับ มื้อนี้ย้ายศาลามาหน้าบ้าน มันสกปรกโพดลาวว่า ลาวเลยล้างศาลาใหม่ให้ โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อลาวว่า แม่นบ่ตา ให้ร่ำให้รวยลาวว่า ให้ลาวเจิมศาลาให้ ศาลาเก่าล่ะครับ แต่ย้ายออกมาจากหม่องอื่น ย้ายมาไว้หน้าบ้าน เฮ็ดฮั้วใหม่ เฮ็ดเฮือนใหม่ เอ้ย บ่แม่นเฮือน เฮ็ดฮั้วใหม่ เฮ็ดถนนเข้าบ้านใหม่ ก็เลยให้ช่างเขาเฮ็ดพื้นไว้ แล้วก็เลยยกศาลามาใส่ไว้ ให้มันเป็นตาเบิ่ง ดีกว่าไปหมกไว้อยู่ข้างเฮือน บ่มีผู้ใดนั่ง มาไว้นี่เพื่อมีผู้แสผู้สาวส่ำเล็กส่ำน้อยมานั่ง อันนี้ก็คือกระท่อม ข้างๆ ก็กระท่อมเก่าแหละครับ นี่ยามเช้า บ่ทันได้เอาเตียงลง นี่กระท่อมเฮ็ดไว้แต่สร้างเฮือนพุ้นละ จะได้ตา เมื่อยแขน เมื่อยแขนก็บ่ต้องถู ล้างแต่น้ำมันซื่อๆ ก็พอ เขาว่าฝนสิตก มันสิตกใส่อยู่ตัวมื้อนี้ เขาว่ากรมอุตุว่าฝนสิมาวันที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ฝนพายุหน้าร้อนที่เขา มิดเจ็ดครับ บ่ทันเห็นอยู่ฝนตั้งแต่วันที่ 6 ที่ 7 แล้วนี่ นี่แต่มันก็บ่แดดได้มื้อนี้ ครึมๆ อากาศครึมๆ ฮ้อนๆ อ้าวๆ อบๆ มานี่ โอ้ย ตาเราถู ให้เราออกกำลังกายครับ บอกว่าเราอยากเฮ็ด เราก็อยากเฮ็ด จ้างเราออกกำลังกาย รักษาสุขภาพ ออกกำลังไป บอกเราอยู่ว่าอย่าเฮ็ด เราก็บ่เชื่อฟังดอก เราอยากเฮ็ดปล่อยเรา นี่แหละครับ เมื่อยบ่ล่ะตา เมื่อยก็เซาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากกดแชร์ กดตะไคร้ กดติดตามด้วยนะครับ ป๋าเขิ่งเซิ้งแซบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ